สำหรับวันนี้ความลับของเลข สามสาม ใครอ่ะที่อยากจะรู้เลข สามหนึ่งน่ะให้ตามไปดูในคลิป หนึ่งสาม นะเพราะว่าเวลาที่อาจารย์พูดถึง หนึ่งสาม อาจารย์จะพูดถึงเลข สามหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขแห่งการปะทะความรุนแรงระดับหนึ่งเลยส่วนใครอ่ะที่อยากรู้เลข สามสอง ซึ่งเป็นเลขน้ำมันพรายเลขที่เสน่ห์แรงมากๆก็ไปดูในคลิปเลข สองสาม ในบทที่ผ่านมาได้เพราะไอ้ความมีเสน่ห์แรงๆแบบนี้นะอาจารย์ได้สาธยายไว้หมดแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของคู่เลข สาม กับ สาม อาจารย์พูดง่ายๆว่าเลข สามสาม ก็คือ สามเนี่ยนะมันเป็นดาวอังคารมันเป็นดาวแห่งความพลุ่งพล่านมันเป็นดาวที่มีความห้าวหาญใจกล้าเวลาที่คนเนี่ยจะครอบครองเลข สามสาม เนี่ยได้แก่มีเลข สามสาม ในเบอร์โทรศัพท์เลข สามสาม อยู่ในทะเบียนบ้านเลข สามสาม อยู่ในทะเบียนรถติดกันนะต้องติดกันจึงถือว่ามีอานุภาพของเลข สามสาม พวกนี้จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ย มี แง่บวกแล้วก็แง่ลบอยู่ในทีนะอ่ะเอาแง่บวกกันคนเป็นเลข สามสาม แง่บวกคือคิดเร็ว ถ้าสมมตินะ อาจารย์จะไป ทดสอบไปแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกนะอาจารย์ต้องใช้เลข สามสาม ให้เยอะจะ สามสาม อยู่ในเบอร์ของตัวเองอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเป็นรหัส เอ ที เอ็ม เป็นอะไรยังได้หมดเลยเพราะเลข สามสาม จะทำให้สมองคิดแล่นเร็วมาก แล้วเลข สามสาม เนี่ยจะเป็นเลขที่ทำให้กล้า ถ้าสมมติอาจารย์เป็นนักแข่งรถอ่าเป็นคนที่จะต้องไปทำอะไรแบบ ห้าวหาญหรือว่ากล้าใช้ความเร็วกล้าใช้อาวุธอ่าเป็นทหารตำรวจเป็นคนที่จะต้องใช้ความบู๊นะความกล้าหาญอย่างแรงอย่างกล้าเลยเป็นนักมวยอย่างเงี้ยเป็นนักต่อสู้เป็นนักกีฬาในสายที่จะต้องมีการต่อสู้หรือว่าประกวดแข่งขันความเร็วการใช้เลข สามสาม นั้นถือว่าเป็นเลขที่ ทรงอานุภาพนะในด้านของการเสริมทักษะหรือการมีพลังไปในด้านของการขับเคลื่อนต่างๆเลขนักต่อสู้เลขของคนที่ต้องใช้ความเร็ว ในแง่ลบก็มีเช่นเดียวกัน ในแง่ลบถ้าเอาแบบอ่อนๆกันนะคนที่ใช้เลข สามสาม นั้นนะก็ต้องระวังเรื่องของการมีสมาธิสั้นหลายต่อหลายครั้งเลยใช้เลข สามสาม ไปสมมติจะอ่านหนังสือไปสอบงี้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมสักพักหนึ่งก็รู้สึกวอกแวก ไม่สามารถที่จะ มีสติอยู่กับสิ่งใดนานๆได้อยากจะไปทำมันนู่นนี่จนมีความ alert เต็มไปหมดเลยนะในแง่ลบอีกอย่างหนึ่งของเลข สามสาม ก็คือเป็นคนที่คิดเร็วเกินไปแล้วก็เวลาที่พูดหรือว่าทำอะไรลงไปเนี่ยมันอาจจะขาดความยั้งคิดอาจจะขาดลักษณะของการพินิจพิเคราะห์อย่างไรก็ตามนะถ้าหากว่าเลข สามสาม นั้นน่ะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกับการประกอบธุรกิจน่ะมันก็มีธุรกิจบางธุรกิจน่ะที่มันเหมาะสมที่มันสามารถที่จะใช้ได้เช่นธุรกิจที่จะต้อง เกี่ยวกับยานพาหนะก็จะขับเคลื่อนธุรกิจดีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการที่ต้องคิดอะไรเร็วๆตัดสินใจเร็วๆนะนำเสนอ present เร็วๆออก product เร็วๆแล้วก็ปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าธุรกิจบางอันเนี่ย จะต้องมีทำ ตลาดต้องมีทำโปรโมชั่นการขายต่างๆแล้วปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากๆมิฉะนั้นจะแพ้คู่แข่งเนี่ยการใช้เลข 33 นั้นเป็นการกระตุ้น ให้เกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแต่จะต้องเป็นธุรกิจหรือลักษณะของ วิถีชีวิตที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ่อยๆเลย เช่นเราอ่ะจะต้องเอา เอาสินค้าเรานะนะมาหมุนเวียน บ่อยๆจะเป็นออนไลน์หรือจะเป็นหน้าร้านก็แล้วแต่หยุดไม่ได้แล้วมันจะทำให้เกิดการ flow ของสินค้าการ flow ของยอดขายการ flow ของเงินทุนหมุนเวียนต่างๆเต็มไปหมดเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยู่ในสายอาชีพหลักๆเนี่ยนะ สองสายก็คือสายของการที่ต้องเคลื่อนไหวมากๆการที่เป็นธุรกิจยานพาหนะหรือใช้ความเร็วหรือใช้ความกล้าหาญใช้เลข 33 ดีถ้าเราเป็นธุรกิจที่ต้องทำการตลาดเปลี่ยนหมุนเวียนเร็วให้ทันโลกทันเหตุการณ์ใช้เลข 33 ดีทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของผู้บริหารคนที่ทำธุรกิจของตนเองการใช้เลข 33 นั้นข้อดีก็คือไอเดียของที่สร้างสรรค์มีไม่มีจบสิ้นเลยนะเช้ามันก็คิดได้เรื่องใหม่ๆแต่ว่าข้อระวังก็คือการพินิจพิเคราะห์การใคร่ครวญที่ดีว่าสิ่งนี้ที่ทำลงไปนั้นน่ะจะรอบคอบดีหรือยังมันมีอะไรนะ ประโยชน์สูงสุดหรือไม่ บางทีการพูดจา หรือว่าการแสดงออกของคนที่ใช้เลข 33 ที่ลงไปกับคนอื่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกเพราะบางทีการสื่อสารของคนที่ใช้เลข 33 เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นว่าพอพูดไปแล้วสื่อสารไปแล้วทำไปแล้วเนี่ย เราเหมือนกับมุ่งตรงจากความคิดแล้วก็สื่อสารออกไปเลยอาจจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนดังนั้นมันก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีความเหนื่อยจากการที่ต้อง กลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับคนไม่เข้าใจกับคนโน้นคนนี้คือพูดง่ายๆการพูดเร็วเกินไปการคิดเร็วเกินไปการสื่อสารเร็วเกินไปมันอาจจะเกิดจุดบกพร่องขึ้นมาในชีวิตหรือในธุรกิจได้ทีนี้เลข 33 ยังเหมาะกับคนที่ เป็นลักษณะของการทำงานที่ต้องใช้เรี่ยวแรงกำลังวังชามหาศาลเช่นสมมติว่าเราอยู่ในสายของนักกีฬาหรือว่าคนที่ต้องใช้เรี่ยวแรงไม่รู้จักหมดจากสิ้นเลยคือคนใช้เลข 33เนี่ยนะ จะมีอาการเหมือนคนที่ ดื่มกาแฟตลอดเวลา <laughs> เป็นคนที่ alert เป็นคนที่ทำอะไรแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยถ้าในช่วงอายุ ช่วงชีวิตตอนนี้อ่ะมันเป็นช่วงชีวิตที่เราอ่ะสมัครใจอ่ะที่เราจะลงไปทำอะไรให้มันเหนื่อยแต่ได้เป็นอนาคตนะเป็นผลผลิตหรือว่าเป็น เขาเรียกว่า เป็นการเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างดีที่สุดนะการใช้เลข 33 ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยมันจะผลักดันให้สมองความคิดนะ ค่อนข้างที่จะมีแรง มีแรงหนุนอยู่ตลอดเวลาเราเองอ่ะก็สามารถใช้ได้แต่ก็ต้องมาระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องการรู้จักพักผ่อนเรื่องการรู้จักที่จะสื่อสารค่อยคิดใคร่ครวญบางที การใช้เลข 33 ลงไปในเรื่องของธุรกิจการเงินการทอง ผลก่อน ผลก็คือ เลข 33เนี่ยจะทำให้เรากล้าแล้ว หลายๆคนเขาไม่กล้าที่จะทำธุรกิจนี้จะลงทุนกับสิ่งนี้เลข 33 ผลักดันให้เรามีความรู้สึกว่าเออเราจะต้องลงมือไปทำเราจะเป็นคนแรกให้ดูเลยใครไม่กล้าเราอะจะเป็นคนกล้าเปิดตลาดเอาสินค้านี้มาทำตลาดนี้สองนะ กล้าที่จะสื่อสารออกไปบางทีอะต้องค่อยๆค่อยๆดึงกันว่าอย่าเพิ่งรีบในการเปิดตัวเอออย่าเพิ่งรีบในการที่จะทำอะไรไปค่อยๆคิดดูแล้วสามเนี่ยนะเลข 33อ่ะมันก็ทำให้เราเนี่ยนะ สามารถที่จะผลักดันสิ่งนี้ออกไปอ่ะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอย่างบางคนเนี่ย อาจจะฟิตเฉพาะช่วงแรกอ่ะที่ทำการทำงานใช่ไหมอพอทำไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกเออรู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อแท้แต่เลข 33นะถ้าเราตราบใดที่เรายังใช้อยู่นะมันจะเป็นแรงผลักดันนะให้เรารู้สึกว่าคึกคักตลอดเวลามีชีวิตชีวาตลอดเวลาคือจะมองโลกเป็นความท้าทายอยู่เสมอท้าทายจนมีความรู้สึกว่าเออทำไมคนที่ใช้เลขนี้โดยเฉพาะยิ่งถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมเราใช้เลขนี้เรามี ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเรี่ยวแรงไม่รู้จักหมดจากสิ้นแต่ถ้าสมมติเราเป็นพนักงาน เราเป็นคนที่ทำงานให้องค์กรการใช้เลข 33 ของเราจะทำให้เราอ่ะก็ไม่ย่อท้อ ไอเดียดีไม่มีตกสามารถที่จะ เขาเรียกว่านะทำผลงานได้ในระยะยาวมีความกระตือรือร้นสม่ำเสมอดังนั้นเลข 33 จึงเป็นเลขแห่งความกระตือรือร้นที่แท้จริงเลข 33เนี่ยยังเหมาะกับคนอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ต้องทำงานกลางคืนคนที่ทำงานกลางคืนนะ ต้องอาศัยความพิเศษความกล้า หรือปฏิภาณไหวพริบต่างๆที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่เนี่ยเกินกว่าคนอื่นหลายๆคนเลยมีความรู้สึกว่าโลกของกลางคืนเนี่ยมันเป็นโลกที่ไม่ค่อยคุ้น สมมติคนที่เข้าไปทำงานลักษณะกลางคืนงานบริการใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขินอายแต่เลข 33นี่เป็นเลขที่ทำให้มีความรู้สึกว่า พร้อมที่จะท้าทายแล้วสมัครใจที่จะทำอะไรที่แบบคนอื่นเขารู้สึกเหนียมอายไม่กล้าแต่เราก็พร้อมที่จะกล้าเอาแบบเบาๆเลข 33นะใครที่เป็นคนแย่ๆอยู่นะใช้เลขนี้ไปก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมาเลยนี่คืออานุภาพของเลข 33และนี่คือความรู้ของเลขศาสตร์ใครที่อยากรู้ทุกเลขในโลกนี้นะสามารถลงเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าเลขเจาะความลับชีวิตเราจะเรียนในกลุ่ม Facebook แล้วก็สามารถที่จะทบทวนได้ตลอดชีวิตสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดชีวิตอาจารย์จะทำการประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้พวกเราที่มีใจอยากจะรู้เรื่องเลขศาสตร์และ เบื้องต้นเลยอ่ะสามารถที่จะรู้ แล้วก็เลือกเลขให้กับตัวเองเลขบ้านเลขรถเลขบัตรประชาชน ที่เรามีอยู่เราจะอธิบาย ตัวเราอธิบายคนอื่นได้อย่างไรว่าเขาจะเป็นอย่างไรเลขที่เราสามารถเลือกได้เช่นเลขเบอร์โทรศัพท์หาเบอร์เองได้หาเบอร์ให้คนอื่นได้หรือทำเป็นธุรกิจได้ ทุกคนจะได้เรียนรู้จากคอร์สเลขเจาะความลับชีวิตแล้ววันหนึ่งนะใครที่อยากจะสอบถามเรื่องนี้ก็เข้ามาถามตรงกับอาจารย์แล้วพบกันในวันหนึ่ง